นี่ครับทนายก็เข้ามา ด้านในนะครับ พระอุโบสถนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ทนายก็ มาถ่ายหลังวันที่ 12 สิงหา นะครับ ประมาณ 2 มื้อวันนี้ 14 สิงหาเนาะทนายมาถ่าย คลิปนะครับ ตอนนี้มันก็ ท่าน จัดโต๊ะหมู่นะครับ เพื่อลงนามถวายพระพรนะครับ ภายในอุโบสถนี่นะครับ นี่ครับ คำบูชาพระแก้วบุษราคัม วัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ที่เห็นนี่องค์ ใหญ่ๆนะครับ ที่เห็นนี่องค์พระประธานนะครับ แต่ว่า ทนายบ่ฮู้ว่า องค์พระประธานเพิ่นนี่ ชื่อพระหยังครับเนาะ แต่ว่าพระแก้วบุษราคัมนะครับ อยู่องค์สูงๆนะครับผม อยู่ถัดจาก เศียรนะครับ องค์พระประธานไปนะครับ องค์เล็กๆที่เพิ่นเปิดไฟไปนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ จังแม่นองค์ พระแก้วบุษราคัม นี่ครับ เป็นพระ สีเหลืองหรือสีน้ำผึ้งนะครับ สีเหลืองหรือสีน้ำผึ้ง น่าจะเป็นปางมารวิชัยครับ นี่ครับเป็น ฉัตรนะครับของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สีขาวๆนะครับ องค์อยู่ด้านบนเด้อครับ เป็น พระแก้วบุษราคัม ส่วนองค์ที่อยู่ด้านล่างนี่ครับเป็น พระประธานนะครับ ที่เป็นพระนะครับ สวยงามครับ ทนายขึ้นไปบ่ได้เด้อครับห้ามขึ้นนะ ที่สำหรับพระสงฆ์พระท่าอยู่แค่นี้แหละครับ ครับ ตอนนี้ก็ทนายก็กราบสักการะบูชานะครับ องค์พระประธานนะครับ พระแก้วบุษราคัมนะครับ ภายในพระอุโบสถของวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ พร้อมทำบุญนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทนายสิพาไปเบิ่งทางด้านนอกจุดอื่นอีกครับผม นี่ครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับ ตรงหน้าพระอุโบสถ วัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ วัดเพิ่นก็สร้างแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ครับ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ น่าจะเป็นอุปราชโทอะไรเนี่ยครับ เป็นคนสร้างครับ ที่เป็นต้นตระกูลของตระกูล ณ อุบล ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เป็นผู้สร้างครับ ครับ ตอนนี้ก็ทนายก็ได้ออกมา บริเวณด้านหน้าของวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ เป็นวัดธรรมยุตนะครับ สายธรรมยุตนะครับ พระอารามหลวงนะครับ อารามหลวง ชั้นตรีประเภทสามัญนะครับ ที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ ทนายก็ถ่ายเฉพาะบริเวณหน้าพระอุโบสถ แล้วก็พระในอุโบสถนะครับ พระแก้วบุษราคัมให้เบิ่งเนาะครับผม ทางด้านทั่วไปก็ทนายก็บ่ได้ถ่ายนะครับ นี่ครับ บริเวณ อันนี้ก็คือบริเวณวัดศรีอุบลรัตนาราม ทั้งหมดครับ มันมี อันนี้อาจจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส กุฏิวิหารต่างๆ ครับ ทนายก็บ่ได้ถ่ายครับ ตรงนั้นก็คือ บริเวณศาลหลักเมือง โอ้ ไอ้ศาลหลักเมืองครับ แล้วก็ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเก่าครับ ศาลหลักเมืองก็จะเป็นไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยครับ ตรงไปทางซ้ายมือนะครับ เป็นศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเก่า ตรงข้ามของศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีคือทุ่งศรีเมืองครับ นี่ครับ บริเวณนี้แหละครับ ที่เพิ่นจัดมีการแสดงการประกวดต่างๆ แห่เทียนต่างๆ ครับ ในช่วงประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี จุดใหญ่ครับ จุดที่มีการติดตั้งอัฒจันทร์นะครับ ประรำพิธีนะครับ มีการแสดงหลักอยู่บริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามนี่นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ตรงบริเวณที่ทนายยืนอยู่นี่นะครับ นี่ ตรงนี้แหละ เนี่ย เพิ่นมีการเอาอัฒจันทร์ทำประรำพิธีใหญ่ มีการแสดงอยู่บริเวณนี้ ยาวไปพุ้นละ จนเลยแยกไฟแดงแล้วก็เลยทุ่งศรีเมืองไปทางพุ้นครับ ตรงอีกแยกอุบลพลาซ่าครับผม สำหรับคลิปนี้ทนายก็พามาเบิ่งบริเวณวัดศรีอุบลนะครับ มาไหว้พระเนาะ พระแก้วบุษราคัม นี่ครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี อยู่ตรงข้ามนะครับผม เห็นว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของจังหวัดอุบล เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวจังหวัดอุบล เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่มาจังหวัดอุบลราชธานีก็ต้องแวะเวียนมาครับ กราบไหว้นมัสการขอพรนะครับ จากเพิ่นนะครับ เป็นพระสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ทนายก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ